เธอยังไม่ลืมและยังรักเขา คนที่ปวดร้าวก็คงเป็นฉัน อยากให้ถามใจของเธอก่อน ยังรักตัวเขาหรือเปล่า ถ้าเขา คือคำตอบ ฉันพร้อมจะจากไป แต่ให้รู้ใจฉันยัง ห่วง กลัวเขาทำร้ายเธออีก เพราะฉัน มันไม่อยาก ให้คนรักต้องเจ็บอีกครั้ง